ว่าอยากจะซื้อ GoPro ตัว 360 นะ
อ๋อถ่าย 360ได้
แต่ข้อเสียคือมันยังตัดในพวกเวกัสไม่ได้ก็เลย ยังไม่เอา มันต้องไปตัดในแอปของมันชีวิตมันจะลำบากเพราะผมไม่มี iPad ถ้ามี iPad ก็ใช้ GoPro อ่ะบอกเลย
งั้นคุณพี่ฟางก็ต้องซื้อทั้งสองแล้วล่ะ
อย่าเลยครับ
ผ่อนเอาก็ได้เนี่ย
อย่าดีกว่าครับ
ไม่มีตังค์ลืมไป
ช่วงนี้นะฮะตลาดมันลงมากเลยครับคริปโตครับผมนี่3 คืนคืนละ10 เปอร์ นะฮะ โดนไปจะแบบ โดนไปจะหลายหมื่นแล้วครับ
รอดีดอย่างเดียว
รอดีด
รอเหรียญดีดอย่างเดียว
ไม่รอเหรียญดีดแล้วครับผมหนีออกมา stablecoin แล้ว เราเรียกว่าหนีออกมา
คุณอากาศครับ
ครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเปิดเป็นเพื่อนให้
กินเป็นทัวร์ด้วยเปล่า
ไปอย่าไปส่วนร่วมหรอกไปดิ
อะไรนะ อ่ะเหรอมีเวอร์ชั่นหน้าม้าด้วยเหรอ ผมจะมีสายหน้าม้า คือจริงๆมันเป็นไฟล์รอไงเราก็แบบ เขียนอยู่แล้ว อ๋อใช้ตรงนี้ได้ดีแล้ว มันก็ เออ น่ากระล่อนใจ
แล้ว มันจะเขินไง
จริงอยู่เบื้องหลัง
ใช่ตอนนี้ก็อยู่เบื้องหน้าละ
ในความเป็นจริงในการใช้ iPad มัน
เพราะอย่างเงี้ยมันจะไม่มีทำอะไรแล้วผู้ชายอ่ะมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะผู้หญิงมันยังได้ไงผู้หญิงยังทำได้ ผู้หญิงก่อนก็ได้ค่ะแล้วถ่ายผู้หญิงก่อน search หาอะไรก่อนจะได้แบบ แต่หน้ามาพยายามตรงนี้ พยายามให้มันมีส่วนเว้านิดนึง ให้แบบเหมือน เอออะไรอย่างเงี้ย
รองเท้าไม่ถูก จะเป็นแบบนี้อ่ะ
เราจะลอง